ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้ก็ได้ซื้ออ่าชุดประเก็นของอ่าดีมร้อยนะครับดีมร้อยนะที่สั่งซื้อเข้ามาดีมร้อยจะเอามาใส่ Ryuka หรือว่า Ryuka คันนี้นะครับทุกท่าน ทีนี้เรามาดูกันนะครับประเก็นในพื้นที่ที่เราหาได้ของดีมร้อยนะ มาที่ประเก็นฝาสูบกันเลย ประเก็นฝาสูบที่ได้มาตัวนี้เขาเรียกว่าประเก็นกาไฟ ประเก็นกาไฟนะครับ มันจะเป็นเนื้อไฟเบอร์นะครับ หรือว่าอ่าถ้าเป็นช่างรถยนต์เขาก็จะบอกว่าประเก็นไฟประเก็นไฟนั่นแหละนะครับ ก็คือประเก็นไฟเบอร์นะครับทุกท่าน มันจะเป็นไฟเบอร์เคลือบแผ่นเหล็กนะ เหล็กอยู่ตรงกลาง ไฟเบอร์เคลือบด้านหน้าด้านหลังนะ อันนี้น่าจะเป็นดีมอีกรุ่นหนึ่งนะ ก็จะเป็น ประเก็นเหล็กในลักษณะแบบนี้ดีไม่ดีนะ ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนเลยเพราะว่าผมหาแบบนี้ไม่ได้ในพื้นที่นะ ส่วนประเก็นเสือสูบนะครับ ของเดิมน่าจะเป็นเดิมติดรถนะ มันจะหนานะครับอ่าของใหม่มันจะบางนะครับ ในเมื่อประเก็นเสือสูบนะครับ ของเดิมบางนะครับ ของเดิมมันบางอ่าของเดิมมันหนาของใหม่มันบางก็จริงครับ แต่ว่าประเก็นฝาสูบนะครับ มันก็หนาขึ้นมาเท่าตัวนะครับอ่าตรงนี้จะไม่มีผลต่อโซ่ราวลิ้นแล้วล่ะนะครับ แต่อาจจะมีผลเรื่องของหัวลูกสูบโผล่ขึ้นมาชนกระบอกสูบได้ นะครับ แต่เราได้ทำการเจียหัวลูกสูบออกไปแล้ว หนึ่งจุดห้า มิลนะ เดี๋ยวเรามาลองประกอบดูว่าหัวลูกสูบจะโผล่ไหมโดยใช้ประเก็นบางตัวนี้นะครับทุกท่าน